สวนกล้วยน้ำว้าของชาวบ้านที่บ้านปากอิงตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังจากแม่น้ำอิงล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาขณะนี้แม้ว่าระดับน้ำจะลดลงกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วแต่ก็ได้สร้างความเสียหายโดยเฉพาะกล้วยเนี่ยตายจำนวนมากชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมขังนานก็ส่งผลทำให้ต้นกล้วยในพื้นที่หลายร้อยไร่ตายส่วนใหญ่กำลังที่จะให้ผลผลิตและก็ชาวบ้านกำลังจะเก็บเกี่ยวไปขายโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยราคากล้วยแพงกว่าทุกปีที่ผ่านมาแต่กลับต้องมาประสบภัยจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาสำรวจและก็ให้การช่วยเหลือต่อไป เจ้าหน้าที่ระบุบอกว่าแม้ขนาดนี้แม่น้ำอิงจะลดลงแต่ว่าน้ำที่ท่วมก่อนหน้านี้ก็ยังท่วมขยายวงกว้างในพื้นที่อำเภอเทิงอำเภอขุนตาลและอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะนาข้าวเนี่ยเสียหายกว่า สองพัน ไร่ครับ